ใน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 นี้มีปลาเยอะอยู่ครับเนี่ย ในร่องอ่ะ ปู ตอนนี้ก็ คายแก๊สจะหมดแล้วนะครับดูเปลวไฟ โอ้โหสูงนะครับ เพียบเลย โอ้ ปูเยอะเลย ดูปูก่อนไหม อ่ะโอ้สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ เผาถ่านไม่สำเร็จแล้ววันนี้วันที่สามนะวันนี้จะมาเผาถ่านต่อนะ แล้วก็ วันนี้ถ้าแดดออกดีเดี๋ยวหาปลาด้วยเนาะ ดูรอบนี้ใส่แต่ ตอนนี้น้ำนะน้ำในเห็นไหม เดี๋ยวผมพาให้ดูน้ำนะครับ น้ำก็ยังไหลเรื่อยๆนะครับโอ้ บรรยากาศดีครับตอนเช้าๆนี่ผมชอบมานะวันหยุดก็มาแต่เช้านะครับบรรยากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็ในสระนะครับ อากาศเย็นสบายครับปูแน่นอน ขยะก็มีครับ ขยะเพียบเลย มีปลาช่อนเออมันในนานี่ใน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 นี้มีปลาเยอะอยู่ครับเนี่ย ในร่องอ่ะ ปูอยากได้ปูนะฮะ โอ้ยปลาช่อนก็มี อ้ายนี่เบอร์ ปลากระดีก็เยอะเยอะ นะครับ ถ้า ขยันหานะครับโอ้ยเอาไปอะไรนะ เอาไปทำ ปลาร้า เยอะครับ หมดละ ต่อ มีรอบสองอันนะแต่นู่นไม่รู้เข้าหรือเปล่านะครับนู่นดักในนา วันนี้ว่าจะมาเผาถ่านแล้วก็ หาปลาเก็บหอยด้วยนะครับหอยเชอรี่มันลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าผมว่าน้ำมันได้น้ำแล้วมันเมานะ ขาดออกซิเจนหรือเปล่ามันขึ้นมา ลูกใหญ่ๆเลยนะ ยิ่งเมื่อวาน ก่อนนู้นนะครับผมก็จับได้ครึ่ง เกือบครึ่งถังนะลูกโอ้ แต่ โยนลงในตะไกระชังหมดเพราะเรายังไม่กินมัน โอเคเดี๋ยวผมขอ จัดการเรื่องหาฟืนเผาถ่านก่อนดีกว่าเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ตอนนี้คิดว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็น่าจะออกไปทำงานกันอยู่นะครับควันจะไม่ได้รบกวนเขาเนาะ ตามกันครับ เปียกหมดเลยไม่รู้จะติดหรือเปล่า จะยัดดู น้ำมันเก่าก็หมดนะครับ ไม่ได้เอามาเลย วันมันจุดติดยากฝนมันตก ติดยากมากเลย ฟืนมันเปียกนะครับ ถ้าเตามันติดแล้วเราก็จะมีเวลาว่างแล้วไง หาปลาได้อะไรได้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าเตาเนี่ยมัน หลายปีนะครับเตาเนี่ย ผมว่าจะ ข้อมูลอาจจะผิดตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับก็ไม่ได้เผาอีกเลยนะฮะแต่ว่าเผา เผาได้ ยี่สิบสามสิบครั้งแล้วนะเตาเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งแต่โควิดมาก็ ไม่ได้เผาอีกเลยนะเรามาลองใหม่ เมื่อกี้ก็ดินไปพอกนะฮะดินไปพอกหลังหลังด้านหลังเพิ่ม กลัวมันรั่ว เพราะมันเผามาวันนี้วันที่สามแล้วกลัวว่าไม้มันแห้งพอมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่ม คายแก๊สได้เร็วนะครับถ้ามันคายแก๊สเร็วเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่เนี่ย มันพุ่งออกรอบด้านเลยนะครับ ก็เลยต้องลองดูนะครับพยายามจะลองให้มันติดเช้าๆอย่างเงี้ยนะ เผื่อว่ากลางวันคนมันยังไม่อยู่เลยเนี่ยครับเดี๋ยวต้องมาลองดูกันวันนี้ไม่แน่ฝนอาจจะตกอีกนะครับตอนนี้จะเก้าโมงแล้วแดดยังไม่ออกเลย นะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวทำอาหาร ทำเหยื่อตกปลาด้วยดีกว่านะฮะ ถ้าแดดมันออกนี่ว่าจะปักเบ็ดดูนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหม ติดยากครับ กว่าจะติดนะฮะ แต่ไม่รู้จะติดนานเท่าไหร่นะผมก็เลยมา ดับไปแล้วมั้ง <laughs> โอ้ย ว่าจะตกปลาซะหน่อยครับ สงสัยดับไปแล้วครับ โอ้ดับจริงด้วย <laughs> ต้องไปหาน้ำมันเก่าครับ เชื้อ เพลิงมันเปียกหมดเนาะ เดี๋ยวต้องหาวิธีจุดก่อนครับ เนี่ยน้ำส้มควันไม้นะครับตอนนี้ผมได้ จะเต็มแกลลอนแล้วนะ กว่าจะติดนะครับวันนี้ ควันก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามัน ได้ที่มาละตอนนี้นะครับ ผมใช้ไม้ไผ่ ที่เคยตัดเมื่อก่อนนะหลายปีก่อนนะมันเป็นไม้ไผ่ที่ มันแช่น้ำไว้เนาะผมเอาขึ้นมา จนมันแบบ ไม่ได้ใช้งานนะเอามาทำเป็น เป็นฟืนเลยนะคุ้มอยู่ครับ ลุกดีมากไม้ไผ่นะแล้วก็ใช้เศษไม้อัด ตอนนี้ไม่มีควันนะ น้ำส้มควันไม้ก็เริ่มไหลละ ต้องรอมันคายแก๊สดีๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามันคายแก๊สเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูนะ อยากให้มันคายแก๊สวันนี้เนาะ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะตกอีกไหมเนี่ย โอ้ย ไม่น่าจะรอดนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตกก็เดี๋ยวมาจุดใหม่เนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับขอบคุณที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันนะครับมากด ติดตามให้แล้วก็กดถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับว่าจะจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เพราะว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วเรื่องฝนนะครับยังไม่ซาเลยนะ เดี๋ยวก็ มามาดูนะครับว่าแก๊สมันออกหรือยังอะไรออกหรือยังเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูต่อนะครับ มาติดตามกันครับ เอาละครับ น้ำส้มกำลังออกมาดีเลยนะฝนตกอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ มาแล้วฝนมาแล้วครับ อุ้ยมาหนักด้วยนะ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมกันใหม่นะครับแล้วเจอกันครับ ดังแรงเลย โอ้นะครับ กลับไปเปลี่ยนชุดใหม่มาเลยนะครับ เตาก็ดับไปแล้ว ลงหนักเลยนะครับเนี่ยตอนนี้แดดออกแล้วเมื่อกี้รีบ ฝนมาแรงมากต้องรีบกลับไปที่บ้านเพราะว่าเปิดหน้าต่างเปิดประตูไว้หมดเลยที่บ้านนะฮะ ไปถึงก็เรียบร้อยเลยต้องเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ เตาก็ดับไปแล้วนะครับ แต่น้ำส้มควันไม้ก็ยังออกอยู่นะ ต้องมาเริ่มจุดใหม่นะครับ สามวันแล้วเอ้ย ลุกละลุกละ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็ตอนนี้ แดดก็เริ่มมาออกมาอีกรอบนึงนะครับปลาก็ยังตกปลาตั้งแต่ ตอนนั้นนะครับตกได้แป๊บเดียวเองนะครับปลามันก็เป็นปลาน้อยกินนะ ก็ยังจะไม่ตกนะครับต้องรอเย็นๆกว่านี้หน่อยเนาะตอนนี้ก็มาเผาถ่านก่อนนะครับ ไม่แน่เดี๋ยว สัก เย็นกว่านี้หน่อยเดี๋ยวปักเบ็ดเพราะเราได้ลูกปลาเนาะเมื่อเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะปักเบ็ด ไว้ติดตามกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นเพื่อนกันก่อนนะเผาถ่านก็น้ำส้มก็เริ่ม เนี่ยเต็มจะเต็มแกลลอนแล้วนะครับ เยอะเลยใจขวดนึง โอ้เปียกหมดเลย <laughs> เกงก็เบาขาดด้วยเอา นะทุลักทุเลครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับ ใจจริงก็อยากจะปักเบ็ดหาปลานะครับแต่ ก็กังวลเรื่องเตานะเพราะฝนมันตกเดี๋ยวก็หยุดเพราะว่า อยากจะให้แก๊สมันออกเนาะ ครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ตอนนี้ ผมเอาเหยื่อปลานิลปักเบ็ดไว้นะครับคัดหนึ่ง ผมเห็นมันดิ้นอยู่ติดเปล่าวะ อุ้ยหลุดไปแล้วครับ ปลาตายเลย โอ้เสียดายครับเสียดาย เดี๋ยวรอมาอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้กำลังหาเหยื่อลูกปลานิลอยู่นะครับ แดดเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวปลาก็เริ่มกินผมใส่ไว้แค่ มุมนู้นแค่สองคันนะครับแล้วก็ตรงนี้สองคันเองเพราะว่าลูกปลามีน้อยนะฮะ อยากจะพายเรือไปนู้นนะไปปัก ฝั่งนู้นเนาะ ปลาออกเยอะนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ข้างในน่าจะระอุแล้วนะฮะผมดูสังกะสี เดี๋ยว เนี่ย เริ่มจะไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวจะต้องหาโคนมาโปะ มันเริ่มพุ่งมาจากทาง คือแก๊สข้างในมันเริ่มเยอะแล้วมันพุ่งออกมาทาง ช่องหยดของไอ้น้ำส้มควันไม้ ไม่ไม่ทราบจะเห็นเปล่าว่าแก๊สมันพุ่งนะข้างใน เนี่ยจะลุกพุ่ง แต่ทีเนี้ย ถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยครับจะพุ่งพุ่งตลอดแล้วนะครับแก๊ส เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ควันมันจะอยู่ไหมถังจะอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมต้องหาโคนมาโปะก่อนนะครับ ตอนนี้แก๊สพุ่งแล้วนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะออก ข้ามไปหรือเปล่าเนาะ กลัวคืนนี้มันจะ ลุกพุ่ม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 เราไม่อยู่นะควันมันจะเยอะนะครับ ดับก็ดับไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ไงก็ ติดตามรับชมนะครับดู ว่าแก๊สมันไอ้ถ่านจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น้ำส้มควันไม้คิดว่า น่าจะเก็บไปได้แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มดำแล้วมันแก๊สออกแล้วนะครับที่เหลือเป็นน้ำมันถ่านเนาะ เดี๋ยว เรามาดูถ่านกันว่ามันจะสุกหมดหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันต้องเผาอีกหรือเปล่านะเพราะว่า มันมีเล็กมีใหญ่เนาะถ้าออกนี้มันยังไม่สม่ำเสมอนะที่จริงมันจะออกปุ้ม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 เหมือนแก๊สรั่วเลยแก๊สใหญ่เลยนะฮะ แต่นี่มันออกน้อยนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ลุกบ้างติดบ้างลุกบ้างติดบ้างมันปุ๊บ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  ยังคายไม่หมดนะครับ เรามาเจอกันนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ ก็ไม่มีใจจดใจจ่อกับนี่เลยผมกลัวควันมันเยอะนะ กับการหาปลานะนะ ก็เลยต้อง สนใจกับถ่านก่อนนะ เอาแก๊สมันเริ่มออกแล้วเนาะน้ำส้มควันไม้ก็ได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะทำคลิปกันน้ำส้มควันไม้เนาะ ตอนนี้ก็ คายแก๊สจะหมดแล้วนะครับดูเปลวไฟ โอ้โหสูงนะครับ แก๊สก็ ออกไม่อยู่แล้วนั่นแหละ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ยังลุกอยู่นะครับด้านข้างขวามือ ผมว่าเดี๋ยว หมดคืนนี้ผมพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นฐานนะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้เลยเนาะ น้ำส้มควันไม้ก็ได้เต็มที่ไปแล้วพอแล้วนะครับจน เป็นแค่น้ำมันทาละดำเมี่ยมเลย ตอนนี้ก็รอนะครับ แก๊ส พุ่ง สูงเลยนะ ขอบคุณนะครับที่ ให้กำลังใจกันนะครับกดเป็นเพื่อนนะครับแล้วกดไลค์เข้ามานะครับ แล้วกดติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงก็วันพรุ่งนี้เรามา อัปเดตถ่านกันนะครับว่ามันจะได้เป็นถ่านหมดไหมนะแต่ผมดูจาก จากแก๊สมันยังไม่หมดเลยเนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พุ่งพูดพูดอยู่นั่นนะ โอ้ยพุ่งแรงด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าแล้วเนาะ คือมันมาติดที่ เดี๋ยวผมรอให้ทอดนี้มันเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวก็กลับมาติดที่ฝนตกด้วยนะครับ เปลวไฟไร้ควันแล้วนะครับ ยังไงมาติดตามรับชมกันต่อนะครับขอบคุณนะครับกับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ